นี่ครับ ตอนนี้ก็ นกคึกจัดแล้วครับ เรียกลงกระดิกปีกกิดิกกิดิกนะครับ พอดีมันหนาว ผมเอาผ้าคลุมไว้นะครับ ก็อาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะครับ นกตัวนี้ผมเคยออกแบ่งนะครับ ก็มีหลายท่านถามมานะครับว่า ราคาเท่าไหร่ สามใบเทาครับผม สามใบเทาคือขาดตัวแล้วครับผม เป็นนกมีเล็บขาวครับ นี่ครับ โครงใบนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆครับ สวัสดีครับ